ที่เดิมที่ประจำ เมื่อกี้ไปเก็บแรงมาเหรอครับ เห็น ตอนที่ตอนที่ผมกดไปเห็นอยู่อยู่ในด่านอีเลงเกลอ่ะ
ใช่ก็เล่นก็เล่นแรงทุกอันนั่นแหละ
อ๋อ
เก็บได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เล่นแรงนะ นี่ after match นะ
อะไรนะ
อันนี้ after match นะ ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ลงแรงนะครับ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ลงแรงใช่ไหม
ครับผม
โอเค
อันนี้ after match
จะได้ไม่ต้องระวัง
โอ้ย
อืม
ลงแรงไม่ลงแรงก็จะระวังไปทำไม ลุยแหลกเลย กลัวทำไม
อ่าถ้าลงแรงมันตายแล้วตายเลยไง
เฮ้ยไปไปโหมดที่มันซูปได้สิ
ชุบได้เพื่อนชุบมาก็ตายอยู่ดี
อ๋อ แล้วก็ให้ชุบอีกรอบหนึ่ง
มันก็ไม่ได้แล้วไง
ได้นะ มันส
มันมีโควตาแค่แต่ครั้งเดียว
สองครั้งได้ สองครั้งได้
ครั้งเดียว
สองครั้งได้ต้องไปเก็บลูกแก้วอ่ะ
ไม่มีอ่าลูกแก้วกว่าจะเก็บได้บางทีเก็บได้ก็ไม่ได้ขอ
ตายก่อน
คนอื่นแทรกขอก่อนหมดเคยเก็บได้ครบนะแต่ก็ไม่เคยได้ขอ
อ๋อ โดมซื้ออะไรอ่ะนานจัง หมดตู้แล้วมั้งของอ่ะ
อืมไม่มีเลยพี่ ซื้อที่อัพได้สองอัน
ที่อัพได้ซื้อเลยเหรอโดม
เดี๋ยวไล่ล่าดีกว่าพี่เกมเนี้ย ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
หารถไล่ยิงคนดีกว่า นี่ที่อัพพี่เอาไหมนี่ไง
ใครยิงบอทเหรอ
คนคน
แล้วเมื่อกี้กดจองคิวก็ไม่รอด้วยนะเขาอ่ะพอออกมาก็เข้าไปในเกม
ใครอ่ะ ใครไม่รอ
เธอคุณนั่นแหละ
<laughs> กดจองคิวอ๋อคิวมันยาวใช่ไหม
อุตส่าห์หนีอุตส่าห์ หนีเพื่อนออกมา
จริงเหรอโอ้ไม่รู้อ่ะเนี่ย
กด แบบว่าเหมือนอ่าคือเราตายไงเราตายแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยเออ
เออ โอ้ขอโทษครับ ไม่รู้ไม่รู้
เข้าไปในเกมเฉย
เอาคิดคิดว่ามันมันเล่นเล่นแมปใหญ่กลัวกลัวจะนานละสิก็เลยเออไปก่อน
เมื่อกี้บอกว่ากดเลยเขาไม่มาเราพูดกับผมอยู่
อะไรเนี่ย
เป็นไง
<laughs> ไอเรื่องที่จะฆ่าพี่เนี่ยดีนะ
ผมว่ารอก่อนไหมรอก่อนนะพี่นำบอกว่ารอเลย <laughs>
<laughs> วิ่งไปไหนเนี่ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ผมว่ารอรอก่อนไหมพี่นำบอกว่า
หยุดก่อนหยุดก่อนอ่า
กดเลยกดเลย
อ่านี่ครับนี่ครับนี่ครับเอาปืนเอาปืน
หยุดทำไมล่ะ พูดแค่นี้ พูดอย่างนี้แล้วกาอยู่เหรอ <laughs> ไอ้ยัยใครยิง
ยิงแม่งเลย ใจร้ายคนอื่นน่ะดีนะ <laughs>
บอกว่ารอรอรอพี่เขาก่อนไหมกดไปแล้วอ่ะบอกรอทำไมแล้วเขาเขาไปเล่นกับที่อื่นนะไม่ต้องรอหรอกไปเลยไปเลย ผมก็เลยเอ้ย ฝืนใจกดไปเฉยๆนะเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
ฝืนใจด้วยนะ
อืม
โอ้
เออ
พี่ยังกดพี่ยังไม่ได้กดเลยกดตึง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 ใช่แล้วใครกดอ่ะ
อืม
<laughs>
เฮ้ยผมไม่ได้กดแน่นอนครับ ผมไม่กดแน่นอนครับ เชื่อได้เลย
กระบองดีก็
โอ้ย ที่อัพที่อัพที่อัพปืนครับที่อัพปืน
I got supplies.
ถ้าจะเก็บแรงทุกวันนี้สู้เขาไม่ค่อยจะได้หรอกแม่งเจอแต่คนเก่งๆลงไปกี่นาทีอะเมื่อกี้
ไม่ได้ดูอ่ะ
อ่ะ นึกว่า
ต้นเกมเหรอมั้ง ยังไม่ทันได้ไอ้นี่เลยแล้วก็ ตายเพื่อนก็ตายก่อน นี่ ทำไมเราได้คิวเดียวอะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงร้องนะแต่ว่าตายสองตัวเลยเนี่ย
ตายสองตัวทำไมเราได้ตัวเดียวอะ
เฮ้ยมันชุบกันข้างหน้าพี่พี่มันชุบกันข้างหน้า มันชุบกันข้างหน้ามันชุบกันข้างหน้า
โอเคโอเค ไอ้โดมรัดคิวแน่เลยถ้างั้นนะ
ต้องกันที่ไหน เลือดเรา
ข้างหน้าบ้าน
ไม่
เฮ้ย
เลย
ไม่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 ได้ไม่ได้
เลือดเราไม่มีอ่ะขอยาหน่อย
เบอร์สี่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 ยิง
มานี่มานี่มานี่วิ่งตามไปเนี่ยอยู่ไหนอะ ขอยามาเอา คนละครึ่ง โดมรอพี่แป๊บนึง ไป เห็นตัวมันยัง
อ๋อลืมไปว่ามันเป็นยาแบบนี้เราก็มีเยอะอยู่นี่หว่า
อ้าว
I got supplies.
<laughs> แล้วก็คิดว่าแบบ เล่นอีกแมปหนึ่งมันเป็นปุ่มคนละปุ่ม
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว
ใช่พี่โดนหลอกเต็มๆเลยเมื่อกี้
เรียบร้อย
ยามันไม่เหมือนกันไง
<laughs> แตกหนึ่งนะครับ ตรงไหนโดมตรงไหน
บาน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 พังครับพี่
บ้านซุปใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค รถตังอะยิงไปยัง
เฮ้ย airdrop ก็ลง
ว่าจะคนละครึ่ง แม้แต่แม้แต่เศษเหรียญยังไม่ได้เลย
มันเก็บอัตโนมัติจ้า มันก็ปุ๊บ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 เลย วิ่งผ่านมันก็เก็บแล้ว
ผมก็เร็วโพดผมอยู่ข้างๆยังไม่ได้เลย
และมีอยู่หกสิบสามเหรียญเนี่ยใครจะเอาล่ะ
ว้าย ไปไปไปเอา airdrop พี่ airdrop airdrop
ไม่ได้ซื้ออะไรนะ เนี่ย
โดมโดมโดมข้างหน้าโดมข้างหน้าโดม
เสียงใครวิ่ง
ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยยิงดิยิงดิยิงยิง
เฮ้ย
เร็วๆโมโหอ่ะ ยิงมันไม่ล้มว่ะ
ระเบิดวะระเบิดหรืออะไร
อะไรวะ
สมอง
Thank you.
ไหนมันคานไปไหนแล้วอ่ะมันตายแล้วเหรอ
อยู่กับโดมอะโดมแบกไปไหนอะ
นี่ไงอยู่นี่ไง
โดมแบกไปเอาชุดปะเนี่ยฮะ ถอดเอาชุดมันโดมโดมถอดเอาชุดมัน มันจะมาชุบเพื่อนมันแน่ๆ
มันจะแบกวิ่งไปไหน
ตาย ไอ้ดับมา อืม
อ้าว
พี่น้ำระวังนะพี่สวย
โอ้ยทำไมเรามองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยหลุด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 อ่าจับไปจับไป เพื่อนมันเพื่อนมัน
อุตส่าห์เฝ้าเสาไว้
อ๋อจะจะรอชูหวา
อืม
ไม่เป็นไร
พี่น้ำเราไปลงนี่พี่
ฮะ
พี่ลงนี่เราลงนี่เราลงนี่ลงสะพานลงสะพานลงสะพานก่อน
มันมันอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ยพี่ไม่เห็นมัน
มันอยู่ตรงบ้านข้างหน้าพี่บ้านข้างหน้าพี่นั่นแหละ
อ๋อ ไม่เนี่ยอยู่เม็ดอยู่อยู่เม็ดมีอีกตัวหนึ่ง
เอาเลยเหรอ
โอ๊ยตาเริ่มมองไม่เห็น
มันวิ่งออกนู่นแล้วอะ อะไรนะเมื่อกี้เหมือนเหมือนได้ยินบอกว่าตามองไม่เห็น
โอ๊ยมันยิงเราอะ
ยิงน้ำเหมือนกัน
ตาเรามองไม่เห็น
น้ำก็โดนเหมือนกันใส่แว่นสิ
เรามองไม่เห็นตัวอะไรเลย
ใส่แว่นใส่แว่น
พี่ตองตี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 มันยาตีมันยาตีมันยา
อ๋อ มันแจมเหรอ
เข้าไปบุกพี่บุกบุกบุก
เฮ้ย
ไม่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 รอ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 เขาอยู่นอกวงเขาอยู่นอกวง
โอ๊ยมันยิงฉันเหรอ
ระวังตัวหลังด้วย ระวังตัวหลังด้วยนะ ระวังข้างหลัง
มาแล้ว
ตีมายาอยู่ไหนอะ
อืม
อยู่หลังคาปะ มาดอม ดอมดอมระวัง
เก็บตังค์มาเยอะแยะจะเก็บทำอะไรวะ
แล้วพี่จะลงไปช่วยได้ไหมเนี่ย
โอ๊ยแล้วจะไปยังไงนั่นน่ะ
ข้ามข้ามกำแพงข้ามกำแพงไปกลางโลกให้ไปกลางโลกข้ามข้าม
ไม่มีโล่นะสิ
พี่กันให้หน่อยมันมาแล้วยิงให้หน่อย
โอ๊ย
สวย
โอ๊ยโอ๊ย
กลางโลกกลางโลก
ไม่มีโล่
เอาหมดแล้วเหรอ
สวย
หมดปะ
มีอยู่อันเดียวใช้ไปแล้ว
สวย มันตายแล้ว มันตายแล้วตีมายาตายแล้ว
ที่มายาหรือว่า
ผมพลาดเอง
หรือว่าเพื่อนมัน
วิ่ง เพื่อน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 มาตีมายา
เอ้า แล้วพี่นั่งเพื่อ ยังกินไปหมดเลย เหลืออยู่สามตัวสุดท้าย
ที่วิ่งเข้าไปนี่นึกว่ามีโล่นะเมื่อกี้
โอ้ยเฮ้ยมันยิงเรามันอยู่บนสะพาน
Help!
มันอยู่ตรงหินนู้น
Watch out!
นี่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  มันแอบอยู่หลังหินนะ
หลังหินไหนเนาะ
Watch out!
หลังหินตรงนี้อ่ะตรงเนี้
อ๋อ โอเคโอเค
Watch out!
ยเนี่ย
อย่าขยับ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 
ไม่ทันแล้วตาย
เรียบร้อย
ไม่มีโล่ด้วยในเรื่องของเรื่องอ่ะ ซื้อไม่ได้แล้วด้วยขอโทษครับ
โอ้โหสโคปไม่มีเอ้ย กระสุนหมดแล้วพี่เอ้ย
มันอยู่ตรงไหนอะ เห็นตรงเห็นตรงที่บอกอะพี่พี่ล็อกแล้วไม่เห็นไม่เห็นขยับเลยอะ มันวิ่งเข้ามาบ่โดมเล่นเล่น โดมพี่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 จะถึงตัวแล้ว
Help!
เอาไม่ถึง พี่ไปไม่ถึง <laughs> พี่ตายก่อน
Watch out!
โอ้โอ้โดมโดมดีเร็วเร็วลง ชุดขาวหน้าได้อยู่นะไม่ได้เหรอ
Awesome.
หลัง เออน้องน้องไม่ต้องลากหรอก นั่นตายวง
ตายวงที่ไหนหรอผมยิงเนี่ย ผมยิงนี่แหละ
ใช่อ่ะ นึกว่าตายวง
Victory belongs to us. Victory belongs to us.